คุณจะทำงานที่นี่กี่ปีนะครับ ถ้าพวกเราเจอคำถามสัมภาษณ์งานแบบนี้จะตอบยังไงดีครับเพื่อนๆ ผู้สัมภาษณ์งานบางคนเนี่ยดักคอพวกเราไว้ก่อนเลยนะ ว่าอย่าตอบแบบอยู่จนเกษียณนะครับ หลายคนก็คิดไม่ทันนะครับ ก็ตอบไปเลยเนาะอยู่ 2 ปีครับ อยู่ 3 ปีครับ การตอบแบบนี้ไม่ใช่เป็นอะไรที่ผิดมหันต์นะครับ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคำถามต่อเนื่องเพื่อนๆว่าเอาแล้วเราจะไปทำอะไรหลังจากนี้นะ จะลาออกเหรอนะครับ พี่หนุ่มเชื่อเลยครับว่าคนที่ตอบแบบนี้บางคนเนี่ยก็ได้งานนะ เพราะจริตของผู้สัมภาษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ แต่มันไม่ใช่คำตอบที่ safe นะ ไม่ได้เป็นคำตอบที่ปลอดภัยนะครับ ถ้าพวกเราไปสัมภาษณ์งานบริษัทที่มีการแข่งขันสูงๆนะครับ พี่หนุ่มเชื่อเลยครับว่าตอบแบบนี้เนี่ยโอกาสการได้งานน้อยลงนะครับ คราวนี้ถ้าพวกเราจะตอบคำถามแบบนี้ให้ดีต้องรู้ logic ก่อนว่าไอ้คำถามแบบนี้ผู้สัมภาษณ์งานเขาอยากได้ยินอะไรนะเพื่อนๆ จริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากรู้หรอกว่า 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีนะครับ เพราะตอบกี่ปีมันก็ดูว่ามีคำถามต่อเนื่องเกิดตลอดเวลานะครับ สิ่งที่ผู้สัมภาษณ์งานเขาอยากได้ยินคือ logic ของเราครับไหวพริบในการตอบว่าเราจะตอบยังไงนะครับ ดังนั้นถ้าเจอคำถามแบบนี้นะ หายใจลึกๆนะครับ แล้วตอบแบบพี่หนุ่มนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าผมสนใจงานที่บริษัทนี้ตำแหน่งนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ และผมคิดว่าผมมั่นใจที่สามารถนำเอาทักษะประสบการณ์ที่ผมมีมาปรับใช้กับงานนี้ได้เป็นอย่างดี และถ้าองค์กรเนี่ยส่งเสริมนะครับและเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยมีการเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเราทำงานได้ดีนะ ผมคิดว่าคงอยู่ที่นี่ยาวๆเลยครับ คงไม่ได้ไปไหน เห็นไหมครับ ตอบแบบนี้พี่หนุ่มเชื่อว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แล้วก็อธิบายขยายความให้เรียบร้อยว่าที่เราจะอยู่นานๆเนี่ยเพราะเราต้องการอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะ หายใจลึกๆนะครับ แล้วค่อยๆตอบนะครับเพื่อนๆ